ซีเวีย เอส สิบห้า ครับ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเอชนินบอกสนุกครับเจอกับนักแข่งที่ไปเต็มครับ
เอาละครับเต็มทั้งคู่ครับเดี๋ยวมาดูครับคนหนึ่งเก๋าคนหนึ่งสดครับ
ครับ ออกไปแล้วครับหมิงหมิงนำเอตาม
หมิงหมิงเข็นรถเปิดออกมาสวย เอาละครับเอก็ตามมาโอ้โหการพลิกไปตรงนี้แล้วเข้าไปอีกได้ไหม โอ้ไม่ทันครับ ได้กลับเข้ามาใหม่ตรงนี้ครับเดี๋ยวมาดูตรงช่วงพันตรง หนึ่งพลิกสองพลิกแล้วพลิกที่สามเข้าไปถึงไหม ไม่ถึงครับแหมมิงมิงเดินคันเร่งเร็วมาก แล้วยืดหนีครับ โอ้โห
ยังมีระยะอยู่พอสมควรครับ
ต้องบอกว่าจังหวะพลิกยางของมิงมิงนั้นทำได้ดีกว่าของเอชนินครับ
ครับ
จังหวะพลิกอะไรต่างๆเนี่ยถึงแม้จะ angle เดียวกันครับ โดยเฉพาะนี่ฮะจะพลิกมาทางฝั่งซ้ายนี่ครับ angle เดียวกันเลยครับเอ้แต่ว่าจังหวะเดินปุ๊บมิงมิงไปแล้วครับ นี่ครับเอชนินเพิ่งมาตั้งลำได้ตรงนี้ฮะ
นี่ครับโอ้โห เอชนินก็พยายามที่จะหาเส้นทางครับที่จะเข้ามาประกบครับแต่หมิงหมิงก็พยายามที่จะหนีให้ได้ครับ โยนมาตรงนี้ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่ แหมหมิงหมิงไปลึกครับ แต่ว่าเอชนินก็เข้ามาประกบไม่ทัน
แต่ว่าหมิงหมิงนั้นก็มีคลาย angle นิดๆนะครับในจังหวะที่เข้าเส้น finish นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงครับขึ้นอยู่กับสามคนนั้นเลยครับไม่เกี่ยวกับเราเลยครับ
เราก็หนีตายเหมือนกันครับ
แอบเห็นแปดหกครับ จี อาร์ แปดหกข้างหลังนั่นคาวาใช่ไหม โอ้ยแล้วเดี๋ยวคาวาเจอกับรันดาลูครับ
มันแน่นอนครับ
ใครมียาอมอะไรขึ้นมาก่อนเลยนะ แต่ว่าคู่นี้ยังเหลืออีกหนึ่ง run ครับเป็น run ที่สองครับเอชนินจะขึ้นมานำบ้าง แล้วมิงมิงจะเป็นคันตามครับเดี๋ยวมารอดูครับว่าเอชนินจะวางเกมยังไง
เป็นนักแข่งที่หน้านิ่งทั้งคู่ มาดูครับเอนำหมิงตาม
หมิงเปิดครับหมิงลอยตาม มาทรงเดียวกันเลย ทรงเดียวกันเลยครับตรงนี้ ไม่พอแล้วก็เลยกลายเป็นปัญหาของเอชนินแล้วครับหมิงหมิงเซ็ตตัวได้แล้วเดินมาติดด้านข้าง
เอาละครับถ้าพูดถึงระยะตอนนี้หมิงหมิงทำได้ดีกว่า
โอ้ แล้วชิ่งมาตรงนี้โอ้โห กดดันสุดๆครับ โอ้โห
โอ้ เนี่ยชอบมุมโดรนข้างบนจริงๆนะมันทำให้เห็น